ระยะมันไกล
คือ ถ้าเป็นอย่างบ้านผมก็ทำครับบ้านผมเนี่ยอยู่ติดกับคลองนะก็ ปกติก็ถ้าหากน้ำในคลองมันไม่เหม็นอย่างเช่นหน้าฝนเนี่ยผมก็ใช้เครื่องสูบน้ำสูบจากน้ำในคลองมารดน้ำต้นไม้ลักษณะคล้ายๆหมายถึงลักษณะแบบนี้ใช่ไหม นะ อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะฮะผมเรียนให้ทราบเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าหากไปถามคนขายปั๊มเนี่ยเขาก็จะบอกว่าใช้ได้เหมือนกันหมดเพราะน้ำเหมือนกัน นะแต่ว่า ทางด้านผมเนี่ยผมมักจะกลัวเกินเหตุอย่างเช่นน้ำจากคลองเนี่ยผมก็กลัวว่ามันจะมีพวก มีพวกขยะมีพวกขี้ผงมีพวกดินมีพวกอะไรเนี่ยหลายๆอย่าง ฉะนั้นเนี่ยผมก็จะแยกต่างหากครับ
คือเราใช้มารดน้ำต้นไม้แค่นั้นเอง
ครับตัวปั๊มอุปกรณ์ที่ประกอบอะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างเช็ควาล์วอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าควรจะติดหลังปั๊มเนี่ยเขาออกแบบมาสำหรับน้ำสะอาด เขาไม่ได้ออกแบบมาสำหรับน้ำคลองหรือน้ำเสียฉะนั้นถ้าเกิดใช้พวกนี้เนี่ยมันจะเสื่อมสภาพเร็วแล้วมันก็จะใช้งานไม่ได้ นะถ้าเกิดเป็นปั๊มแบบที่สูบจากคลองเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เป็นปั๊มแบบจุ่ม นะบ้านเราเรียกกันว่าไดโว นะไดโวแบบจุ่ม นะแล้วก็ต่อกับท่ออย่างผมทำเนี่ย ผมต่อจากท่อแล้วก็จุ่มลงไปในบ่อใกล้ๆกับคลอง นะแล้วก็สูบออกมาลด ถ้าเกิดเป็นน้ำในคลองเนี่ยอย่างตัวเช็ควาล์วเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแบบใช้แบบนั้นไม่ได้เพราะว่ามันมีสปริงสเปิงซึ่งสปริงส่วนใหญ่มันเป็นเหล็กมันไม่ได้ทน ต่อไอ้พวกความสกปรก นะเราก็ผมก็ใช้เป็นแบบ swing check valve แทนเพราะว่ามันเป็นทองเหลืองแล้วมันทนต่อพวกนี้ดีแล้วมันจะปิดสนิทไม่สนิทผมก็ไม่ซีเรียสเพราะว่ามันเปิดปิดเมื่อไหร่ที่ผมเสียบปลั๊กหรือว่าผมกดสวิตช์ให้มันทำงาน
ใช้พวกใช้ไม่ได้เพราะมีคนขโมย มันไม่ได้คือ ที่ปัจจุบันนี้คือใช้ปั๊มชักอยู่ทีนี้ว่าชักเนี่ยโอเคอยู่แล้วแต่ปัญหาคือว่า มันแรงดันมันน้อยไงอยากทราบว่าจะใช้อันเนี้ยเพิ่มลงไปได้ไหม เขาใช้กันหรือเปล่า
ปกติอย่างผมใช้ไอ้ ไดโวแบบที่แรงดันสูงๆนะฮะอันนี้เนี่ย ผมคิดว่าคงใช้ได้แต่ผมไม่ค่อยอยากแนะนำอย่างแรกคือราคามันแพงเกินไป นะราคามันอันละหมื่นเนี่ยมันแพงกว่าไอ้แบบไดโวถ้าเกิดเราซื้อตามแมคโครตามอะไรพวกนี้มันตัวประมาณ 2,000 กว่า 2,000 มั้งถ้าเกิดซื้อแถวคลองถมมันจะ1,000 กว่าบาท นะใช้เป็นแบบนั้นดีกว่านะแล้วก็มันมีหลายขนาดให้เลือก นะถ้าไปดูที่แถวคลองถมมันจะมีตั้งแต่ท่อ1 นิ้วจนกระทั่งถึงท่อนิ้วครึ่ง2 นิ้วเป็นพลาสติกเป็นสแตนเลสเป็นเหล็กหล่อมีทุกอย่างเหมือนกันหมด นะใช้เป็นแบบนั้นมันน่าจะทนทานมากกว่าแล้วถ้าเกิดทำกับน้ำคลองเนี่ยโอกาสที่พวกขี้ผงขี้เผิงจะไปตุดแล้วปั๊มพังมันมีเยอะ ถ้าเกิดปั๊มแค่1,000 2,000เราใช้เจ๊งเราเปลี่ยนเราก็ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ถ้าใช้แบบนี้ราคาเป็นหมื่นก็ถ้าเกิดเปลี่ยนทีเราก็เสียดายเงิน นะแต่ว่าถ้าอย่างเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจำเป็นว่าต้องมีถัง pressure tank นะครับเพราะว่าปลายท่ออย่างหน้าบ้านผมรถเนี่ยนะฮะผมไม่ได้ใช้ถัง pressure เลยก็คือเปิดเปิดก็เปิดไปเลยเพราะน้ำมันน้ำคลองอยู่แล้วก็ไม่ต้องไป อย่างไม่ต้องไปลด pressure แล้วก็ลดลดไปพอลดเสร็จก็ปิดไม่ต้องมีถัง pressure ก็ถูกถูกอย่างนั้น
แต่ของเรามันเป็นไร่
อ๋อครับ
ต้องไร่แล้วมันต้องดูเยอะไง ว่าไอตัวท่อที่เราลงไปที่คลองเนี่ยเรามีตัวกรองอันหนึ่งที่ติดอยู่ซึ่งเราก็คอยล้างตัวกรองตัวนี้
ครับ ครับ
แต่ว่าแรงดันมันน้อยมากเพราะเราใช้เยอะก็เลยว่าเออมันมาใช้กับไอ้ถังนี้ได้หรือเปล่ามันก็น่าดูน่าจะใช้ได้นะ
ก็อาจจะใช้ได้ครับแต่ว่าผมคิดว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเดี๋ยวต้องมาดูเรื่องรายละเอียดนะว่าท่อเล็กเลยเกินไปหรือเปล่าหรือว่ามันอายุการใช้งานมันนานเกินไปหรือยังทำให้อัตราการไหลมันลดลงนะที่น่าห่วงที่สุดก็คือเรื่องด้านท่อดูด ว่ามันไอ้ตะแกรงที่การทำสำหรับกันขี้ผงเนี่ยมันตันไปหรือยังนะส่วนใหญ่เวลาตันเนี่ยถ้าเกิดดูที่ท่อดูดจะง่ายกว่าดูที่ท่อจ่ายท่อจ่ายมันจะเห็นชัดไอ้ท่อดูดมันจะไม่ค่อยเห็นถ้าไปตรงทำตรงนี้ผมว่าคิดว่าช่วยมากกว่า นะแต่ปั๊มตัวนี้มันแพงผมไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ ใช้ตามลักษณะ
แต่ว่าเขาต้องการจะติดตั้งปั๊มใหญ่ๆอนุกรมแล้วก็ติดต่อซีรีส์กันจากปั๊มชักมาใช่ไหมจากปั๊มชักมาเนี่ยต้องการต่อปั๊มอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะเพิ่มแรงดันน้ำให้ นั้นมันก็ต่อได้ถ้าถามจริงๆนะต่อได้เพียงแต่ว่าปริมาณน้ำจากปั๊มอ่ะ จากปั๊มชักเท่าไหร่เนี่ยมันต้องสอดคล้องกับไอ้ปั๊มที่เป็น booster ปั๊มอีกตัว
ครับ
ต้องต่อซีรีส์กันได้ครับอนุกรม
ปกติถ้าเกิดเป็นการ modify นะอย่างที่อาจารย์เรียนให้ทราบแบบต่อได้ถ้าเกิดเวลาถ้าเกิดเป็นการทำใหม่หรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยทางทฤษฎีเราเนี่ยเราไม่ค่อยอยากให้ต่อเป็นอนุกรมเท่าไหร่ เพราะว่าต่อเป็นอนุกรมเนี่ยเวลาตัวใดตัวหนึ่งเสียเนี่ยมันจะใช้ไม่ค่อยได้มันจะใช้ไม่ค่อยได้ไปเลย นะเพราะว่าแล้วราคาเนี่ยซื้อ2ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปั๊มตัวเล็ก2ตัวยังไงก็แพงกว่าปั๊มใหญ่ตัวเดียวอยู่ดี ถ้าใช้ปั๊มใหญ่ตัวเดียวแล้วหัวไปแรงๆกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นการปรับปรุงเนี่ยได้ต่อจากอันที่1ไปอันที่2เนี่ย นั้นใช้ทำได้
อาจารย์เราปั๊มแบบไหนของไทย ได้เปรียบที่น้ำท่วม น้ำท่วมไฟฟ้า ไฟฟ้าแบบไหน ไม่มีปัญหาเรื่องไฟ
โอ้ชนิดของปั๊มมันมีหลากหลายมากเลยครับยกตัวอย่างเช่นอย่างปั๊มน้ำประปาเนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดเราเทียบเนี่ยเขาเทียบกันว่าเป็นเหมือนพัดลม นะมีใบพัดแล้วก็ดันน้ำออกไป นะปั๊มน้ำประปาเนี่ยนะมีใบพัดดันน้ำทำให้น้ำมันแรงออกไปได้ สามารถสูบขึ้นตึกสูงได้100 เมตรก็สูบได้50 เมตรสูบได้หมดเป็นปั๊มแบบแรงดันสูง นะเราก็ฟังมันก็โอเคแต่สำหรับปั๊มน้ำเสียเนี่ยคนละเรื่องเลยเพราะว่าปั๊มน้ำเสียเนี่ยเราไม่อยากให้ใบพัดมันไปตัดโดนน้ำเพราะเราบอกว่าน้ำเสียหรือว่าน้ำทิ้งน้ำคลองเนี่ยอาจจะมีขยะมีขี้ผงมีเศษผมมีถุงพลาสติกสามารถมีขยะไอ้พวกนี้ได้อยู่ ถ้าเกิดใบพัดไปตัดโดนน้ำเนี่ยมันมีโอกาสสูงที่ตัว ขยะต่างๆเนี่ยจะมาติดกับใบพัดทำให้ใบพัดทำให้เครื่องสูบน้ำมันเสีย นะถ้าหากเป็นปั๊มน้ำเสียเนี่ยลักษณะของปั๊มก็จะเป็นลักษณะที่หมุนโดยที่น้ำไม่ผ่านใบพัด เหวี่ยงน้ำเฉยๆนะใบพัดมันไม่ได้เป็นแบบพัดลมเนี่ยเป็นแบบตัวตั้งธรรมดาเนี่ยหมุนเฉยๆ นะเหวี่ยงเนี่ยน้ำจะเข้าจากตรงก้นถังเนี่ยแล้วก็ออกไปกับท่อเลยไม่ผ่านใบพัดนะเราเรียกกันว่า vortex pump นะใช้แรงเหวี่ยงอย่างเดียว นะก็ข้อดีชัดเจนคือ โอกาสเสียน้อยเพราะว่าใบพัดไม่เกี่ยวกับสิ่งสกปรกสิ่งสกปรกเข้าแล้วออกตามท่อไปเลยไม่ยุ่งเกี่ยวกับปั๊มนะแต่ข้อเสียคือเนื่องจากใช้แรงเหวี่ยงเนี่ยมันเลย แรงดันมากไม่ได้ นะแรงดันเข้าใจว่าอยู่ในช่วงที่อยู่ระหว่าง10 ถึง 20 เมตรอะไรเท่านั้นเองปั๊มธรรมดานะสูบไปไกลๆไม่ได้แต่มันก็เพียงพอสำหรับน้ำเสียนะ อย่างปั๊ม ระบายน้ำท่วมเนี่ยก็เป็นอีกรูปแบบนึงอีก นะเป็นแบบที่แรงดันน้อยมากแรงดันแค่ ไม่เกิน5 เมตรพอแล้วเพราะเราต้องการแค่ยกระดับน้ำข้ามไป นะชนิดของปั๊มนี่มีหลายแบบมากนะเหมือนเราเลือกรถยนต์เลยนะไม่ได้ปั๊มตัวเดียวไม่ควรจะทำทุกอย่างควรจะใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ นะครับผมเชิญครับ
มีปัญหาว่าทำไมตอนแรกๆเวลาเปิดใช้น้ำน้ำมันแรง
ครับ
สักพักหนึ่งน้ำมันค่อย เหมือนกับว่าต้องรอเวลาให้ปั๊มน้ำมันปั๊มขึ้นมาใหม่มันถึงจะใช้ได้
นี่คือคนอื่นไม่ใช้ใช่ไหมมันใช้ของเราคนเดียวใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ที่เบาๆค่อยๆเนี่ยแปลว่าตัวไอ้ถัง diaphragm tank หรือถัง pressure tank เนี่ยมันเสีย ครับพอเสียปุ๊บมันรักษาแรงดันไม่ได้พอปั๊มเดินเดินไปแล้วมันก็จะหยุดเดี๋ยวมันก็ทำงานอะไรอย่างนี้ต้องรีบเปลี่ยนเลยนะเพราะว่ามันจะเสียเร็ว
แต่มันเป็นครั้งแรกนะฮะคือหมายถึงว่า
ครับ
1 นาทีแรกเนี่ยแรงดันมันได้ ใช้ไปได้สัก
ครับ
ได้1 นาทีปุ๊บเนี่ยมันก็อยู่ เบาไปสัก2 นาทีอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นมันก็ยาว
ครับ
ใช้ได้ยาว มันเป็นอย่างเงี้ย
อืม นี่ผมไม่ค่อยแน่ใจ พอถึงเวลาผม test เนี่ยถ้าเกิดผมคิดว่าตัว คือแผ่นไดอะแฟรมเนี่ย มันเป็นแผ่นยางเนี่ยนะฮะมันจะโดนยืดหดยืดหดตลอดเวลาเมื่อโดนแรงดันปั๊มเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยยังไงมันก็ต้องพังยังไงมันก็ต้องขาด นะวิธีเช็คเนี่ยผมมาเปิดตรงนี้นะฮะมันมีปุ่มให้กดดูอยู่ นะตรงนี้ตรงน็อตข้างบน นะกดดู นะถ้าหากแผ่นมันยังดีอยู่กดไปมันจะมีแต่ลมนะแล้วนี้ตรงนี้จริงๆเราสามารถ ปั๊มลมเข้าไปได้เอาเครื่องปั๊มลมเหมือนปั๊มลมรถยนต์นะมาปั๊มเข้าไปได้อยากได้แรงดันเท่าไหร่ก็ปั๊มตรงนี้ได้ นะถ้าเกิดเราเปิดดูเวลาออกเนี่ยมันก็ควรจะออกเหมือนยางรถยนต์ออกแต่ลม นะถ้าเมื่อไหร่เปิดตรงนี้เรามีน้ำออกก็แปลว่า ลูกนี้ต้องเปลี่ยนละคือแผ่นตรงกลางมันขาดไปแล้ว นะต้องเปลี่ยนละนะแต่ว่า จากประสบการณ์นะ หายากมากเลยนะขนาดผมใช้ปั๊มยี่ห้อดังๆเนี่ยก็หาอะไหล่ยาก อะไหล่ถังนี้เปลี่ยนหายากส่วนใหญ่เวลาเปลี่ยนจริงๆก็ดีไม่ดีต้องเปลี่ยนยกทั้งปั๊มด้วยทั้งถังด้วย นะหาอะไหล่ค่อนข้างยากมาก